ภาพเลย นายน้อยเอ็กคาเวเตอร์ดูท่าที่ก่อน
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องนายน้อย Excavator ตอนนี้เรามาอยู่กับดูซาน DX 200A แม่นบ่ DX 200A เนาะ วันนี้ช่างมา PM ครับ
4,000
กี่พันชั่วโมงครับช่าง
เปลี่ยนไฮดรอลิก
4,000 ครับ
เปลี่ยนน้ำพร้อม มีรถยี่ห้อเดียวแหละเปลี่ยนน้ำด้วย ดีดี
เปลี่ยนน้ำในหม้อน้ำด้วยครับรุ่นนี้ครับ
เปลี่ยนตามชั่วโมงครับ
ครับ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เปลี่ยน
น้ำยาหม้อน้ำทำสัก2,000 ชั่วโมงครับ
อ๋อ นี่ครับช่าง โอ้ล้างแบตเตอรี่ครับ ดูแพรดูโป๊ะครับ โป๊ะเซอร์วิสครับผม วันนี้ช่างมา service 2 คันเลยครับ
กันดับ
ศูนย์อุดรมาครับ ช่างจากศูนย์อุดรนะครับ ดูวิธีเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก คันนี้ 4,000 ชั่วโมงครับ ของเจ้าจากชั่วโมงเสีย ซีกันบ่ ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มของดูซานเลยนะครับ
ไปก็ได้ ที่ไป
อู้ ดีไว้รุ่นเนี่ย <laughs> เป็นมอเตอร์ดูดน้ำมันครับ ใช้แบตเตอรี่ครับ
เอาก่อนไม่เป็น เดี๋ยวพี่หาถังมาให้ถังมันเต็มแล้วเอาเลย
โอ้ชุดใหญ่เลยครับ ชุดนี้ service มันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก หม้อน้ำอีก ตัวเดินอีกครับ ช่างสองคน
ไปเดินใส่รถทะเบียนเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรนะ เดินเลยก็เลยจบทีละอย่างแล้วเสร็จแล้วค่อยไปเปิดฝาที่กาที่บอก
เดี๋ยวมาดูบุ้งกีของดูซานครับดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นบุ้งกี6ฟันนะครับ นี่ครับ6ฟัน สงสัยแล้วแต่ ลูกค้าจะเลือกนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นปกตินี่รุ่น200เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.93 คิว ตัวนี้น่าจะเป็นบุ้งกีคิวนะครับ ของดูซาน ใช้เป็นมอเตอร์ ดูดน้ำมันไฮดรอลิกออกจากถังนะครับ ไม่ต้องปั่นรุ่นนี้ เราจะดูว่า ดูดออกมาจะได้กี่ถังนะครับ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้สวิตของแกธรรมดาเอาบ่
ดูดอกประมาณ
นะ
เนี่ย
7ถัง 6น้อง 4 6 7ถังครึ่ง
เดี๋ยวให้แก ถังสองถังสองถัง
น่าจะประมาณถังละ19 ลิตรนี่แหละ ดูดอก
เห็นไหม
ใสอยู่ไหมครับ
สีมันก็ไม่ควรที่จะใช้แบบ แต่มันก็ใช้ได้แหละ
คนละสีเลยกับซัน
แต่มันไม่
นี่สีเหลืองเหลืองมากเลยเหลืองเข้านี่นะ
มันเหลืองเพราะมันใหม่หรือเปล่าเนี่ย คนละยี่ห้ออยู่น้ำมัน
ของโกเบก็เหลืองเด้
นะ
ของโกเบผมซื้อมาจากศูนย์
ก็มี สีกับอันนี้ เนี่ยเลย
แต่เป็นผมผมจะไม่ใช้ซ้ำนะ สีเนี่ย แกจะไปใส่แมคโครแกดิ
เติมเลยเติมประจำเลย
มันก็พอได้เติมอยู่แต่จะใส่แมคโครอย่างนี้เลย
ถ้าขายใน500กว่าเด้
นะ
ตามร้านเขา
เออ
มันเบอร์อะไรครับ
8 ลิตร
เบอร์68บ่
GGS 68ครับ
อ๋อ
น้ำมันเครื่องเขาใช้ตัวนี้ ของซันนี่ใช้ดิโมล่า RC อันนี้น้ำมันเครื่อง
อันนี้มันเป็นของเขาที่เขาส่งมาโดยตรงเลย
โอ้ของเขาเลย
น้ำมันทุกอย่าง
ดูซานหมดเนาะ
เขาจะส่งมาพร้อมกับเวลาเขา เขาเรียกอะไร เวลาเขาเอารถขึ้นเรือ เข้ามาบ้านเราเขาก็จะสั่ง พวกอะไรงาน PM พวกนี้เข้ามาพร้อม
เป็นของเขาเองเลย
ใช่
อันนี้รถประเทศเลย รถประเทศ
เกาหลี
เกาหลีแล้ว
รถประกอบเกาหลีทั้งคัน
ซีด สีกระบอกนี่ซีดบ่หรือมาแบบนี้ โอ้รถ
ติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ตัวแท้